อาจารย์ขอฟันเลยเนาะว่าวันพุธที่จะถึงนี้นะครับเด่นของอาจารย์นะครับ อาจารย์ให้เด่นเลย เด่น8นะครับ อาจารย์ให้เด่น8นะครับ ส่วนเลขรอง
มหาหวย
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมหาหวยเนาะ และนะครับวันนี้อาจารย์จักรทองจะมาพูดถึงหวยลาวนะครับ เป็นหวยลาวสูตรอาจารย์เองนะครับ ซึ่งนะครับหวยลาวงวดนี้ก็คืองวดพรุ่งนี้นะครับงวดวันพุธที่ 21 นะครับ เป็นหวยลาวทดแทนเนาะที่จะมาเดือนละ 1 ครั้งของวันพุธนั่นเองนะครับ ใครนะครับอยากรู้ว่าหวยลาวทดแทนมาทุกวันพุธตอนไหนนั่นทักถามอาจารย์ได้เลยเนาะหรือใครไม่เข้าใจยังไง ถามอาจารย์ได้ว่าอาจารย์คะทำไมวันพุธวันนี้ถึงมีหวย เป็นหวยลาวทดแทนออกช่วงโควิดนั่นเองเนาะที่มันไม่ได้ออกมาประมาณ10 งวดนะครับ ยังไงเขาจะออกย้อนหลังถึงเดือนธันวาเลยนะครับจนถึงปีใหม่เลยนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นเลยสูตรอาจารย์นะครับ ที่สูตรนี้อาจารย์ให้นะครับ เมื่อวานเนาะเข้าตรงๆนะครับ2ตัวล่างนะครับคือ 38 นี่เองนี่เลยเห็นไหมว่าอาจารย์ให้ 38 นะครับ อาจารย์ให้เด่น 3 รอง 1 นะครับกัน 7 นะครับ แต่อาจารย์จับคู่ให้แบบนี้เนาะ38 แต่สูตรคำนวณที่อาจารย์คำนวณให้ดูทุกคนใน YouTube เนาะอาจารย์จะให้แค่เลขเด่นเลขรองเลขกันแค่นั้นแค่ 3 ตัวเนาะอาจารย์ไม่ได้จับ 2 ตัวกับ 3 ตัวให้นะครับ ใครอยากได้ตัวเต็มๆแบบนี้เลย ตัวเต็มๆแบบนี้เลยนะ ทั้ง 3 ตัวทั้ง 2 ตัวนะครับ ตัวเต็มๆแบบนี้เลยฟรีๆนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะแอดเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Line แอดมหาหวยนี่เลยนะครับแอดมหาหวยนี่เลยนะครับ มีแอดนำหน้าเสมอนะ มี MAHAHUAY นะครับแอดมหาหวยนะครับแอดนี้แอดเดียวนะครับฟรีๆหรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยเนาะอาจารย์แปะลิงก์ด้านล่างได้แล้วนะครับทักเข้ามาขอได้เลยว่าอาจารย์คะนู่นนี่นั่นได้เลยนะครับ ขอหวยนู่นนี่นั่นฮานอยลาวไทยรัฐออมสินอาจารย์มีครบหมดนะครับ ยังไงทักเข้ามาได้เลยนะครับ ใครยังไม่ได้แอดต้องแอดแล้วนะครับอ่ะและอาจารย์ยังมีกลุ่มเนาะ เป็นกลุ่มที่อาจารย์เอาไว้นะครับ พูดคุยกับลูกศิษย์นะครับ กลุ่มแบบนี้เลยเห็นไหมเอาไว้ส่งหวยนู่นนี่นั่นกันเห็นไหมมีใบหวยของอาจารย์อเนกด้วยนะครับ มีหวยของอาจารย์ด้วย บอกเห็นไหมอาจารย์ก็จะพิมพ์ต่อไปนะครับ รวมถึงลูกศิษย์ที่อยู่ในนี้นะครับใครอยากเข้ากลุ่มแบบนี้นะครับ เพียงแค่ ใครมีกำไลอาจารย์จักรทองนะครับ นี่เลย ถ้าใครมีอยู่แล้วเนาะถ่ายรูปแล้วส่งมาหาอาจารย์ได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์ดึงเข้ากลุ่มนะครับ ส่วนใครไม่มีนะครับบูชาได้เลยนะครับ479 บาทส่งฟรีนะครับ รวมถึงเข้ากลุ่มฟรีๆด้วยนะครับ รวมถึงวันนี้นะครับ ใครเนาะวันนี้มีลูกศิษย์ทักหาอาจารย์หลายครั้งจะเป็นหลายเดือนก่อนแล้วว่าอาจารย์คะอยากได้ใบทองอาจารย์ไปติดกระเป๋าค่ะ ตอนนี้นะครับใบทองอาจารย์กำลังสั่งทำอยู่เนาะยังไงรอได้เลยนะครับ อาจารย์คิดว่าน่าจะเปิดให้ทุกคนบูชาแบบไม่แพงเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะมีกลุ่มให้เข้าด้วยนะครับใครบูชาแผ่นทองอาจจะได้เข้ากลุ่มด้วยแต่อาจจะเป็นกลุ่มแยกที่อาจารย์สร้างมาใหม่หรือเอาไว้คุยกับลูกศิษย์แต่เป็นกลุ่มแบบนี้แหละเอาไว้ส่งหวยนู่นนี่นั่นนะครับยังไงเราติดตามกันได้ เพราะในกระเป๋าตังค์อาจารย์ก็พกติดตัวไว้เนาะเพราะเป็น เครื่องรางนำโชคต่างๆนะครับเนาะเวลาเดินทางจะได้มีโชคมีลาภนะครับเนาะใครอยากได้รอได้เลยนะครับนะอ่ะวันนี้นะมาพูดถึงหวยลาวกันดีกว่าว่าหวยลาวทดแทนงวดวันพุธนะครับที่จะถึงนี้จะเป็นอะไรกันมาบ้างนะครับงวดที่แล้วที่อาจารย์ได้นะครับก็คือ 93809 นะครับคืองวดที่แล้วที่ออกไปเนาะคืองวดวันจันทร์อาจารย์ให้เข้า38ล่างตรงๆนะครับคือ38เลยเนาะอ่ะงวดที่แล้วใครไม่เล่นไม่เป็นไรแต่งวดนี้ใครอยากตามได้นะครับเนาะอ่ะมาวิธีการคำนวณของอาจารย์นั้นไม่ยากเหมือนเดิมนะครับอาจารย์จะใช้หลักนี้เป็นตัวยืนพื้นนะครับคือหลักหมื่นนั่นเองหลักหมื่นอาจารย์ใช้เป็นตัวยืนพื้นคือหลักหมื่นนะครับบวกตัวแรกคือบวกหลัก10นั่นเองนะครับอาจารย์ขอเปลี่ยนหัวปากกานิดนึงนะครับ อ่ะ9บวก0เท่ากับ9คือตัวแรกเลยนะครับ9บวก0เท่ากับ9คือตัวแรกเลยนะ แบบนี้เลย และตัวต่อมาคือหลักหมื่นนะครับบวกนะครับหลักร้อยนั่นเองหลักหมื่นบวกหลักร้อยคือ9บวก8นั่นเอง9บวก8เท่ากับ17เอามาแค่ตัวท้ายคือ7นะครับ นี่เลย สูตรของอาจารย์นั้นหาแค่3ตัวนะครับไม่ยากคือเลขเด่นเลขรองแล้วก็เลขกันนะครับส่วนตัวสุดท้ายนะครับคือบวกหลักพันนั่นเอง9บวก3นะครับ9บวก3เท่ากับ12นะครับคือ2อาจารย์ไม่เอาเลข1มานะครับจากนั้นเราจะมาหาตัวคูณกัน ตัวคูณนะครับตัวคูณนั้นไม่ยากเลยอาจารย์จะใช้ผลบวกทั้งหมดของทุกตัวเป็นตัวคูณนั่นเองนะครับยังไง9บวก3เท่ากับ12 2บวก8เท่ากับ0 0บวก0เท่ากับ0 0บวก9เท่ากับ9เท่ากับว่าจะคูณ9ทุกตัว นะครับ แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะคือคูณ9ทุกตัวนะครับจากนั้นอาจารย์จะใช้บวก3หลักด้วยกันนะครับก็คือหลักพันหลักร้อยหลักสิบ นะครับหลักพันหลักร้อยหลักสิบตามตำแหน่งนี้คือหลักพัน หลักร้อยหลักสิบนะครับแบบนี้เลยเนาะ หมึกปากกาอาจารย์ก็จะหมดนะครับอ่ะและตัวสุดท้ายนะครับที่อาจารย์จะให้บวกซ้ำอีกหนึ่งรอบก็คือบวกหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยคือ9ก็คือบวก9ทุกตัวเลย หวังว่าทุกคนจะเห็นนะครับ แบบนี้เลยเห็นไหมว่าสูตรอาจารย์เหมือนทุกครั้งอาจารย์ไม่ได้พลิกแพลงสูตรให้ทุกคนนะครับใครทำได้ทำตามอาจารย์อาจารย์ยินดีด้วยเพราะวันนี้อาจารย์ก็มาแบ่งปันสูตรฟรีๆอีกเหมือนเดิมนะครับเนาะอ่ะจากนั้นเราจะมาบวกเลขกันนะครับ9คูณ9นะครับ9 9 81เนาะเอามาแค่ตัวท้ายคือ1นะครับ1บวก3เท่ากับ4 4บวก9เท่ากับ13นั่นเองเอามาแค่ตัวท้ายคือ3นะครับ แบบนี้เลยนะครับต่อมาคือ7 9นะครับ63เนาะ63นะครับ3บวก8เท่ากับ1นะ1บวก9เท่ากับ0นะครับ นี่คือตัวที่2เนาะและตัวสุดท้ายนะครับคือ9 2เป็น18 8บวก0เท่ากับ8 8บวก9เท่ากับ7นะครับ นะครับ8บวก9เท่ากับ7จากนั้นนะครับอาจารย์บอกเสมอว่าทุกสูตรของอาจารย์นั้นให้บวก1แต้มเสมอ บวกเพิ่ม1แต้มนะครับบวกเพิ่ม1แต้มทุกตัวเสมอยกเว้นแค่หวยออมสินหวยเดียวนะครับเนาะจากนั้นเลขที่จะได้ออกมาก็คือ4 1 8 418นั่นเองนะครับนี่เลยคือ418นะครับอ่ะจากนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะมาจับเลขเด่นให้นะครับเลขเด่นเลขรองเนาะเลขกันนะครับ เลขเด่นนะครับ เลขรอง เลขกันนะครับ เผื่อทุกคนไม่เห็นนะครับ2ตัว3ตัวนะครับ อาจารย์ก็จะอิงจากตัวนี้เลยนะครับที่อาจารย์คำนวณมานะครับอิงจากตัวนี้เลยงวดที่แล้วที่อาจารย์มันออกไปนะครับก็คือ93809นะครับ93809ที่จริงอาจารย์เดี๋ยวให้งวดนี้นะครับเลขกันอีกเลขหนึ่งด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวอาจารย์จับคู่ใครอยากได้ตัวเต็มต้องทักเข้ามาขอนะครับเนาะแต่อาจารย์ขอฟันเลยเนาะว่างวดหวยลาวทดแทนงวดนี้นะครับงวดวันพุธที่จะถึงนี้นะครับเลขที่จะออกเลขเด่นที่ของอาจารย์นั้นนะเลขเด่นของอาจารย์นะครับอาจารย์ให้เด่นเลย เด่น8นะครับอาจารย์ให้เด่น8นะครับส่วนเลขรองเนาะเลขรองอาจารย์ให้เลข1นะครับส่วนเลขกันอาจารย์ให้เลข4เหมือนเดิม นะครับจะคล้ายๆงวดที่แล้วคือ317แต่ตอนนี้จะเป็น814นะครับนี่เลยนี่คือเลขเด่นของอาจารย์นะครับคือเด่น8รอง1กัน4ตามนี้คือของ3ตัวเลยนะครับเนาะใครนะครับอยากได้ตัวเต็มเนาะไม่ว่าจะเป็น2ตัวกับอีก3ตัวเดี๋ยวอาจารย์จับให้นะครับทักเข้ามาขอที่ LINE แอดได้เลยเนาะอาจารย์ให้ฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับที่ทำไมอาจารย์ถึงให้ใน LINE แอดนะครับอาจารย์ให้เฉพาะคนที่ อยากได้จริงๆเนาะใครอยากดูเป็นแนวทางก็ได้นะครับใครอยากไปจับเองก็ได้แต่ถ้าอยากจับให้อาจารย์อาจารย์จะมีตัวเสริมให้อีกเนาะเหมือนที่อาจารย์จะจับให้ทุกครั้งนะครับ นะครับก็อย่าลืมทักเข้ามาขอได้เลยนะครับที่ Line แอดมหาหวยนะครับนี่เลยเนาะ Line แอดมหาหวยนะครับมีแอดนำหน้าเสมอนะครับมี MAHAHUAY นะครับแอดมหาหวยแอดนี้แอดเดียวหรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยอาจารย์จะมีลิงก์ตรงใต้แคปชั่นนะครับกดเข้าไปได้เลยเนาะ ยังไงอาจารย์วันนี้ก็คำนวณหวยลาวทดแทนก็มีเท่านี้นะครับอาจารย์ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือสำหรับเรื่องกำไลอาจารย์จักรทองนะครับอาจารย์เปิดให้บูชาอยู่นะตอนนี้ยังมีของอยู่นะครับจะหมดแล้วนะครับราคา479 บาทรวมส่งเนาะพร้อมเข้ากลุ่มฟรีนะครับยังไงทักเข้ามาขอที่ LINE แอดได้เลยรวมถึงแผ่นทองนะครับเร็วๆนี้ไม่เกินอาทิตย์หน้าเดี๋ยวอาจารย์จะสั่งทำนะครับเดี๋ยวลงยันนู่นนี่นั่นเสร็จเดี๋ยวอาจารย์จะมาบอกเนาะไม่แพงนะครับอาจารย์ไม่เคยเอากำไรอยู่แล้วเอาทุกคนขอมาอาจารย์ก็เลยทำให้นะครับเนาะวันนี้อาจารย์ก็มีเท่านี้สำหรับหวยลาวนะครับยังไงถ้า เดี๋ยวถ้าอาจารย์จะมาบอกหวยอะไรอีกก็รอติดตามที่ช่อง YouTube มหาหวยนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยเนาะใครมีอะไรอยากรู้อะไรสอบถามคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยหรือทักเข้าไปถามที่ LINE @mahahuay ได้เลยนะครับเนาะวันนี้อาจารย์ก็มีเท่านี้นะครับขออวยพรให้ทุกคนเนาะถูกหวยรวยโชคนะครับไปไหนมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับสุขภาพแข็งแรงเสมอนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ก็มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ